สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้อีกหนึ่งเทคนิคเทรดทองนะคะ ที่ทำกำไรได้ไกลเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีข่าวนะคะ นั่นก็คือเทคนิค breakout นั่นเองนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะออเดอร์จริงๆก็เป็นออเดอร์นี้นะคะ ที่ sell กันลงมาตามกรอบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเทคนิคนี้เป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อิงจะเข้าไปดูใน time frame H4 ค่ะ แล้วก็เมื่อ time frame H4 นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ sideway นั่นเอง แล้วน้องเป็นแท่งๆเรียงกันแบบนี้นะคะ 4 แท่งขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็ให้ตีกรอบแบบนี้นะ ตีกรอบตามที่อิงตีเลยค่ะ แต่เราจะเน้นไปที่เนื้อเทียนค่ะ ถ้าน้องมีเนื้อเทียนที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ สังเกตว่าน้องจะเป็น sideway ในกรอบนี้นะคะ เราไม่นับไส้นะ เราเอาเฉพาะเนื้อเทียนนะคะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ปุ๊บนะคะ ถ้าน้องพุ่งขึ้นนะคะ หรือเทลงมานะคะ เป็นระยะทางมากกว่า 350 จุดขึ้นไปนะคะ ตอนนั้นนะคะ เราสามารถกด sell ตามหรือกด buy ตาม follow ไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็ SL อยู่ท้ายโซนตรงนี้เลยนะคะ SL อาจจะสัก 300 จุดนะคะ แต่ตรงนี้สังเกตดูว่าระยะ SL มันค่อนข้างไกลนะคะ แต่ระยะ TP ของเราก็เป็นหลักพันจุดเช่นกันค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ล่าสุดเนี่ยนักเรียนเอาไปใช้นะคะ ตอนที่เทรดข่าววันที่มีข่าว Non-Farm วันศุกร์นี้นะคะ ตอนนี้ก็กำไรจุกๆเลยค่ะ